อัปเดตข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะคะของสาวๆ Blackpink กันต่อค่ะ บุลการีนั้นทุ่มไม่อั้นนะคะ ไม่ใช่แค่โปรโมทลิซ่าแค่ในจีนหรือว่าในอิตาลีเท่านั้นนะคะ แม้กระทั่งในซาอุดิอาระเบียค่ะ ก็มีป้ายโฆษณาใหญ่เบิ้มนะคะของน้องลิซ่าแบบนี้ค่ะ ติดตั้งอยู่ให้เห็นกันแบบชัดๆ เต็มๆตาอีกด้วยนะคะ เล่นใหญ่ตลอดเลยนะคะบุลการีเนี่ย แต่ก็นอกจากนั้นนะคะ นอกจากจะมีข่าวลือค่ะว่าลิซ่าเนี่ยยังไม่มีกำหนดกลับเกาหลีแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งข่าวลือค่ะที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือค่ะข่าวลือนะคะว่า Zendaya กับลิซ่าค่ะกำลังจะมีการถ่ายทำหนังโฆษณานะคะด้วยกันค่ะที่อิตาลีอีกด้วยนะคะ ว้าว น่าสนใจมากจริงๆเลยนะคะ เห็นว่านะ Zendaya ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรมอีกด้วยค่ะ ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยนะคะเนี่ยส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ ก็เห็นพี่ซูค่ะ เธอมาอัปเดต Weverse ด้วยเหมือนกันนะคะ พร้อมกับรูปภาพรูปนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยก็เพิ่งไปเจอมานะ ตอนที่แบบว่าอยู่ๆก็นึกถึงตอนผมยาวขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีการถามบลิงด้วยนะคะว่าบลิงเนี่ยลองนึกดูนะว่าทั้งหมดทรงผมที่เคยทำมาเนี่ยทรงไหนนะที่บลิงนะชอบมากที่สุดนะคะ ก่อนที่จะมีการปิดท้ายค่ะ บอกว่าวันนี้เนี่ยเมฆก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนแล้วมันก็ไม่หนาวนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ดีนะคะ ที่จะได้ออกไปข้างนอกกันเลยทีเดียวนะคะ เอ๊ะ หรือว่าจะออกไปกันกับโรเซ่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ก็เห็นเธอนะคะมาอัปเดต IG Story ค่ะ ว่าออกไปข้างนอกด้วยเหมือนกันนะคะ เห็นเธอถ่ายเป็นคลิปมาค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกจุดหมายนะว่าสุดท้ายเนี่ยเธอจะไปที่ไหนนะคะ ก็ท่าทางค่ะว่าที่นั่นนั้นจะอากาศดีมากๆนะคะ ก็เลยนะคะ ถ่ายเป็นคลิปออกมาให้เราได้ดูกันค่ะส่วนทางด้านเจนนี่นั้นนะคะ วันนี้ค่ะก็มีงานเปิดตัวนะคะ Gentle Garden Pop Up Store ในเกาหลีใต้ด้วยเหมือนกันค่ะ แสดงว่าหลังจากที่กลับมาแล้วนะคะ จากอเมริกาเนี่ยก็มีการกักตัวสักระยะหนึ่งนะคะ คงจะไม่มีอาการอะไรค่ะ วันนี้ค่ะ เธอก็เลยออกมาออกงานได้นะคะ เป็นปกติอย่างที่เห็นค่ะ ก็เลยมีภาพสวยๆของเธอนะคะในงานของ Gentle Garden มาฝากด้วยนะคะแอดก็เอาข่าวมาอัปเดตมาฝากนะคะ ก็เห็นสาวๆค่ะมีความเคลื่อนไหวนะคะ ประมาณนี้ค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า